ความเป็นตัวคุณอาจจะหายไป เพราะคุณอาจจะกำลังโดนคนรอบข้างบอกคุณว่าคุณไม่เก่งพอ คุณไม่ใช่อัจฉริยะ คุณทำไม่ได้หรอกก็บอกเลยว่าทุกคนมีความเฉพาะของตัวเอง ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง ทุกคนทำได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ขอแค่อย่างเดียวคือความมั่นใจของตัวคุณเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณไม่ใช่อัจฉริยะ ไม่ต้องรอให้มาบอกว่าฉันเก่งหรือไม่เก่ง เรานี่แหละ ต้องบอกตัวเราเองเลยว่าฉันทำได้ ฉันเก่งพอ ฉันทำได้แน่นอน ขออย่างเดียวสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณอยากจะได้มันจริง ๆ แล้วก็ลงมือทำค่ะ อย่าลืมนะคะ ความเป็นตัวของคุณเองสำคัญที่สุดทุกอย่างเกิดจากคำพูดของคุณเอง ทุกอย่างเกิดจาก mindset ของคุณทั้งนั้น เพราะฉะนั้นที่เหลือคือมั่นใจแล้วลงมือทำค่ะ อัจฉริยะมันอยู่กับตัวคุณ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย